สวัสดีครับวันนี้ทางวัฒนชัยเจริญบ้านก็ มีข้อเสนอแนะวิธีนะครับในการขัดไฟหน้ามาแนะนำวันนี้นะครับก็ อุปกรณ์ไม่ได้ยากมากมายนะครับผมนะครับถ้ารถข้างในนะครับข้างในโคมนะครับไม่สกปรกนะครับ มีแค่กระจกข้างนอกเหลืองนะครับไม่ว่าจะเป็นพลาสติกนะครับ ตัวพลาสติกนะครับเหลืองนะครับสามารถขัดให้เงาได้ให้ดูดีขึ้นกว่าเดิมได้นะครับ นะมันสามารถแก้งานแก้ได้นะครับผมนะครับ ก็ลองทำเองได้นะครับสำหรับผู้ท่านผู้ชายนะครับหรือผู้หญิงนะครับ อ่าอุปกรณ์ที่เรามีมันก็จะใช้อย่างเช่นกระดาษทรายนะครับอันนี้มันเหลืองเหลืองไม่มากนะครับผมก็เลือกใช้กระดาษทรายนะครับเป็นเบอร์พันห้านะครับ พันห้านะครับมันจะได้ขัด เวลาเราขัดแล้วเราจะปรับเงาเนี่ยมันจะได้เงาได้ไวนะครับถ้าเราใช้เบอร์หยาบเกินไปบางทีมันก็ มันจะทำให้เราขัดยากนะครับ ถ้า ผิวงานนะครับ ผิวตัวนี้เหลืองมากนะครับก็ใช้ประมาณสักเบอร์พันนะครับค่อยไล่มาพันสองพันห้านะครับกระดาษทรายก็ไม่ได้ใช้เยอะนะครับนี่กระดาษทรายนะครับแล้วก็ เทปกาวนะครับเทปกาวไว้ติดขอบนะครับป้องกันนะครับการขัดถูไปโดนข้างข้างนอกนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นงานเพิ่มนะครับ แล้วก็ผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับ ถ้าเราไม่มีเครื่องนะครับอย่างเช่นเครื่องตัวนี้นะครับเครื่องปัดเงานะครับก็ ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์ได้นะครับ แล้วก็ส่วนเรามันต้องใช้แรงนิดนึงใช้เวลานิดนึงนะครับผมก็ใช้ตัวนี้ ส่วนน้ำยานะครับ น้ำยาที่ใช้นะครับไม่ได้ใช้น้ำยาขัดไฟหน้าเหลืองอะไรนะครับ ตัวนี้เป็นน้ำยาขัดสีนะครับ ตามอู่สีมีนะครับขอซื้อเขาเล็กๆน้อยๆได้นะครับมันไม่ได้ใช้เยอะนะครับหรือว่าเราลงทุนซื้อนะครับบางทีมีกับ กระปุกกระปุกเล็กนะครับอย่างนี้ก็ประมาณสองพันสองร้อยกว่าบาทนะครับขัดได้เป็นร้อยๆอันเลยนะครับ อย่างตัวนี้นะครับข้างในไม่สกปรกนะครับเราขัดแค่ภายนอกนะครับมันสามารถทำให้สวยขึ้นได้นะครับให้เงาได้แล้วก็ แสงสว่างตอนกลางคืนก็จะได้ แสง ที่ชัดเจนได้มากกว่าเดิมนะครับแล้วก็ ส่วนการขัดก็ ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำนะครับกับกระดาษทรายนะครับนะครับเดี๋ยว ผมพาทำนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเราลองทำนะครับ ไปด้วยกันเลยนะครับเราดูดูนะครับว่ามันจะใสขึ้นไหมนะครับนะครับ ติดเลยนะครับ ติดป้องกันนะครับเพื่อไม่ให้กระดาษทรายมาโดนนะครับ ไม่งั้นมันจะกลายเป็นงานเพิ่มนะครับ ไม่นานนะครับใช้เวลาไม่นาน กระดาษกาวนะครับขอซื้อตามอู่ก็มีนะครับ อันเดียวก็พอนะครับ ไม่งั้นก็ตามร้านผสมสีนะครับมีมีขาย นะครับกระดาษกาวหรือว่าเราจะใช้กระดาษอย่างอื่นก็ได้นะครับที่ไม่ที่ไม่ทิ้งคราบกาวนะครับเราติดแค่ชั่วคราวแป๊บหนึ่งนะครับหรือว่าตามเซเว่นก็มีนะครับ นะครับมีขายนะครับ กระดาษกาวเทปกาวอะไรก็ได้นะครับพอได้อยู่ แต่ถ้าเรานะครับฝีมืออยู่นะครับ ไม่คิดว่าขัดโดนข้างนอกก็ไม่เป็นไรไม่ใส่ไม่ติดก็ได้นะครับ นี่ผมจะทำคร่าวๆให้ดูนะครับ นะครับว่ามันจะใสจริงไหมนะครับ ก็ ขั้นแรกนะครับติดกระดาษกาวแล้วก็ใช้เบอร์กระดาษทรายนะครับผมใช้พันห้าเลือกใช้พันห้านะครับ ขัดนะครับขัด ขัดให้ผิวที่มันเป็นเหลืองนะครับคราบหินปูนคราบเหลืองๆที่เราเห็นนะครับให้มันออกก่อนนะครับ นะครับขัดไปเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับนี่ครับเห็นไหมครับเหลือง นะครับที่เรามองเห็นเหลืองๆนะครับมันอยู่ผิวภายนอกนะครับแต่ถ้ามันอยู่ข้างในมันมันมันจะไม่สามารถแก้ได้นะแต่อาจจะช่วยขึ้นดูให้ดูแล้วสวยขึ้นนะครับ ตัวนี้ข้างในไม่สกปรกเท่าไหร่นะครับไม่ต้องถอดโคมไม่ต้องแกะข้างในนะครับ ขัดไปเลยนะครับ ขัดให้ผิวเหลืองๆขัดให้ ขัดยิ่งเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ ให้ให้ให้มันขาวนะครับให้ ให้ตัวที่ทำเอ่อตัวที่มันเป็นเหลืองๆให้มันออกหมดนะครับ ขัดเลยนะครับ ขัดไปเลยนะครับขัดไปแนวไหนก็ได้นะครับ เน้นนะครับเน้นย้ำว่าถ้ามันไม่เหลืองมากนะครับให้ใช้เบอร์ประมาณพันห้านะครับพันสองพันห้านะครับเวลาเราขัดเงานะครับถ้าเราไม่มีเครื่องขัดนะครับ มันจะใช้เวลาขัดนานมากนะครับ นะครับถ้าเราใช้มือโดยใช้ผ้าไมโครได้เหมือนกันนะครับ นะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับหลังจากเราขัดแล้วว่าเงาแล้วนะครับอยากให้ทนนะใช้แว็กเคลือบนิดนึงนะครับ ก็จะทำให้ เงาได้นานขึ้นนะครับ นี่นะครับขัดไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ขัดตรงที่ผิวที่เรามองเห็นว่าเป็นเหลืองๆให้ออกหมดก่อนนะครับ นะครับ โอเคนะครับเราลองล้างดูนะครับ ลองล้างดูนะครับ นะครับ เรามองแล้วไม่เห็นเหลืองนะครับเราก็พอนะครับแต่ถ้ายังไม่หมดนะครับเราก็ตามอีกนะครับขัดอีกนะครับ จริงๆใช้เวลาไม่นานนะครับ นะครับ ไม่นานเลย ไม่ต้องรอชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับเราทำได้นะครับ ส่วนถ้า โคมไฟหน้าที่เป็นแตกลายงานนะครับมันจะ มันจะไม่สามารถขัดแล้วหายได้นะครับแต่มันจะช่วยให้ โคมดูใสขึ้นนะครับไฟหน้าดูมีเสน่ห์ขึ้นนะครับ นะครับ โอเคนะครับ ก็ เดี๋ยวผมให้น้องลองปัดเงานะครับนะครับเดี๋ยวผมจะเป็นคนถ่ายนะครับ ขัดเงาดูนะครับก็ใช้น้ำยาขัดสีธรรมดานะครับ น้ำยาขัดสีที่อยู่ตาม ร้านผสมสีนะครับหรือว่าตามอู่สีนะครับ นี่เลยนะครับใช้ตัวนี้นะครับ ใช้ตัวเดียวเลย นะครับ หาซื้อได้ขอเขาซื้อสักนิดนิดนึงก็พอนะครับไม่ได้ใช้เยอะนะครับ นะครับแล้วก็เช็ดออกนะครับ โอเคนะครับลองดูนะครับว่ามันจะใสไหมนะครับ เราสามารถทำเองได้นะครับ ท่านใดก็ทำได้นะครับนี่ แค่เราแต้มน้ำยาเข้าไปนะครับมันจะรู้สึกว่ามองดูแล้วเป็นใสเลยนะ นะครับ เราไม่มีเครื่องขัดเงาเราก็ใช้ผ้าไมโครถูนะครับเป็นวงกลมนะครับถูไปเรื่อยๆตรงไหน ยังไม่เงานะครับนี่ครับ เราจะรอชมตอนเสร็จนะครับ นะครับ ข้างหนึ่งจริงๆเราใช้เวลาอยู่ประมาณไม่เกินสิบห้านาทีนะครับ ถ้าไม่เหลืองมากนะครับถ้าเหลืองมากเราก็ ใช้กระดาษทรายเบอร์ อ่าประมาณพันค่อยไล่มาพันสองพันห้านะครับ นี่นะครับเริ่ม เริ่มเห็นว่าใสแล้วเริ่มเห็นว่าเงานะครับ นะครับเดี๋ยวเราดูตอนจบนะครับว่าขัดเสร็จนะครับ มันจะมีความต่างไหมนะครับเราลองเดี๋ยวให้ทำภาพเปรียบเทียบตอนแรกให้ดูนะครับ นะครับ ลองดู ลองดู โอเคนะครับนี่ครับเป็นการขัดเสร็จนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราจะลองเคลือบน้ำยานะครับเพื่อให้มัน อ่าอยู่ได้นานขึ้นนะครับนี่ครับดูได้เลยนะครับดูแตกต่างไหมครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพนะครับว่ามีความแตกต่างจากเดิมไหมนะครับ จริงแล้วยังไงก็ต้องเงาขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะว่าตอนเราขัดเราขัดผิวสีเหลืองออกแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวลงแว็กนะครับแว็กเราใช้แว็กทั่วไปครับ แว็กเคลือบสีทั่วไปอะไรก็ได้นะครับที่เป็นแว็กนะครับ แว็กเคลือบรถนะครับ ก็ นี้ก็ ขัดอีกรอบนะครับ อันนี้จริงๆเป็นยา ยาขัดนะครับอันนี้ไม่ใช่แว็กเดี๋ยวผมลงแว็กให้ดูอีกทีนึงครับ อันนี้เป็นยาขัดนะครับ เป็นกาหน้านะครับขัดขัดละเอียดอีกทีนึงนะเพื่อให้มันเบามันเพื่อให้ผิวมันดูเงานะครับ นี่ครับแว็กผมที่ผมใช้นะครับใช้ใช้ยี่ห้อนี้นะครับ จริงๆก็ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ นะ นะครับเราลงตัว กาหน้านะครับรอบหนึ่งมันจะเป็นเหมือนทำให้ผิวมันมันขึ้นนะครับ ดูมีความแตกต่างเยอะนะครับ นะครับ หรือถ้าเทียบอีกกับทางนึงนะครับทางนี้นะครับยังไม่ขัดนะครับ นี่ครับ ดูได้เลยผิวนะครับ ผิวจะรัวฝั่งนี้จะไม่เหลืองจริงๆไม่เหลืองเท่าฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้จะใสมากนะครับ นะครับแล้วก็ ลงด้วยแว็กนะครับ เอาลงแว็กนะครับ ทิ้งไว้ให้แห้งนะครับทิ้งไว้ให้แว็กแห้งแล้วก็เช็ดออกนะครับช่วยช่วยในการเคลือบผิวนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวผิวแห้งนะครับเราเรามาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับนะครับลองทำดูนะครับใครท่านใดก็ทำได้นะครับทำไม่ยากเลยนะครับ นะครับ ตามที่ผมบอกนะครับก็มีกระดาษทรายนะครับซื้อกระดาษทรงกระดาษทรายนะครับ เทปกาวนะครับช่วยไม่ให้ผิวงานมัน มันบานปลายไปทางอื่นนะครับไม่ต้องให้มันลามไปต้องไปทำยากนะครับ รอสักพักนะจริงๆรอสักประมาณ สามสี่ นาทีนะครับให้แห้ง นะครับ เพื่อไม่การเสียเวลานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลองเช็ดก่อนนะครับ นะครับ จริงๆให้แห้งนะครับให้จับดูแล้วแวกแห้งนะครับเราค่อยเช็ดออกนะครับ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ยากเลยนะครับการขัดไฟหน้า นะครับไม่ต้องซื้อน้ำยาที่แพงมากนะครับ จริงๆตามร้านสีอู่สีเราขอแบ่งซื้อเขาก็ได้ครับ นะครับทำง่ายๆอันนี้ผมทำมาหลายคันแล้วนะครับ ไม่เคยได้เข้าร้านนะครับแต่ว่าถ้า ถ้าไฟหน้าเรานะครับมันรู้สึกว่าสกปรกภายในโคมที่ชุบนะครับ มันลอกมันร่อนนะครับอันนั้นเปลี่ยนใหม่เถอะนะครับนะครับเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ ถ้า จริงๆมันก็ไม่แพงนะครับแต่ว่าถ้าเป็นโคมแท้จะแพงนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นโคมเทียมจริงๆไม่แพงนะครับ ถ้ามันเหลืองเฉยๆนะครับเราขัดแล้วดูเงาเลย นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยครับแนะนำวิธีดีๆนะครับมานะครับ นะครับเพื่อเผื่อไปใช้กับรถท่านนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับฝากนะครับท่านใดเห็นด้วยนะครับชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับวัฒนชัยเจริญรถบ้านด้วยนะครับฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ